สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงเที่ยงเด้อมื้อนี้ข้าวกล้วยแล้วเนาะ ลูกค้าอยากกิน ข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัดกะเพราพี่น้อง กับข้าวกล้วยเนาะลูกค้าเรียกร้องมา เฮ็ดตามลูกค้า <laughs> อันนี้กระทะเฮาทำไข่ดาวไปแล้วเนาะพี่น้อง ลูกค้าอยากกินข้าวผัดกะเพราก็เลยต้มข้าวไข่ดาวเฮาไปเฮ็ดเรียบร้อยนะพี่น้อง ว่าสิออกมาเป็นจังใดเนาะกับบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อข้าวผัดกะเพรา เฮาก็มีส่วนผสมเฮา ไส้กรอก หมูสับ แล้วก็ พริกผัดกะเพราเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็สิ ใบกะเพราแล้วก็ใบกะเพรา เอาก็สิตามด้วยพริกเลยเนาะ ลูกค้าเรียกร้อง อยากกินข้าวผัดกะเพรา เปิดเครื่องดูดฝุ่นพี่น้อง เออสีไทยๆแน่ฮะ พอหอมได้ที่แล้วเราก็เอาไส้กรอกลง ตามด้วยหมูสับ อ่าสิบ่หลายผลบ่เด้ คลุกคลีคลุกคลีก่อนเนาะพี่น้อง แต่สิออกมาจังไดเด้อ ขอแห้งๆว่าซั่น ลูกค้าว่า หมูกับปรุงซับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิปรุงเลยเนาะพี่น้อง ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อย ตอนนี้บ่มักพี่น้อง บ่มักหวาน แกะฟองใหม่ค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำมันหอยพี่ บ่ใส่หลายแล้วพี่น้อง เป็นหมักเข้มเฮ็ดยามใดก็อยากออกเข้มจักเทื่อ อ้าวพี่น้อง น่ากินแท้ ถึงผู้ดังเปียกๆแท้ คือสีแสบแห้ง อ้าวกระทะที่กินพี่น้อง รสชาติก็ โอเคแล้วนะพี่น้อง เอากะเพราลง มีว่ามัดกับมัดกะเพราหลายๆจัดไป ผัดกะเพรานี่ซื้อมาเด้อพี่น้อง ตกเก็บเอาข้างบ้านเบิดเลย ล่างไปได้น้ำยังเห็นไป กะเพราเฮาก็ ยกไปเนาะพี่น้องเฮาก็ตามด้วยข้าว สิใส่เบิดบ่เนาะ ลูกค้าสิกินบ่เบิดเนาะ ใส่เบิดเลยเนาะพี่น้อง แต่เฮาก็สิคลุก อันนี้ครั้งแรกเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้เด้อเพิ่นว่า ที่พร เร่งไผ่กันเลยเนาะจวดจวด ไผ่ฮ้อนยังสู่ใจคนบ่ได้เลยเนาะยังบ่ทันใจความใจฮ้อน แต่คุกคีคุกคี จักหน่อยนะพี่น้องเนาะคุกคีคุกคีจักหน่อย ตอนนี้ก็ มันจะแห้งเลยเนาะพี่น้องมันบ่แฉะเราก็ได้ที่เลย โอ้ยพี่น้องคือหน้าตาดีแท้ โอ้ หน้าตาดีเติบพี่น้อง ปิดไฟก่อนเนาะ ปาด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  อืม ดูพี่น้อง โอ้โห ออกมาแบบว่าเกินคาดนะพี่น้อง เดี๋ยวเอาสิ เดี๋ยวแม่น้องจิ้มสิตักใส่จานเสิร์ฟเลยเนาะพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนเมนู <laughs> เดี๋ยวตักใส่จานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตักมาเสิร์ฟเป็นที่
That is behind the door, man.
เรียบร้อยเนาะพี่ น้อง
It used to be the behind the door.
น้องสิงห์อยู่ไหนครับ
So when I kick the
อยู่ในห้องค่ะ
when I kick the
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิงห์หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยอันนี้ขนมปังมามิ <laughs> เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่น้องสิงห์ต่อๆไปเนาะ ดูหน้าตาพี่น้องอุ้ยน่ากิน ลูกค้ากำลังคุยอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อสบายดี
I don't wanna interrupt them. They're feeding. Quite big already.